ไก่ย่างรัชดานะคะ ร้านอยู่ติดกับเอสพลานาดรัชดาเลยนะคะ มาร้านไก่ย่างเราก็คาดหวังว่าไก่ย่างต้องเป็นเมนูเด็ดก็สั่งมาเลยค่ะ ไปแค่สองคนสั่งครึ่งตัวไปเลยนะคะ สำหรับเอมเอมว่าโอเค เพราะว่าเอมอะชอบไก่ย่างแห้งๆอยู่แล้ว แต่แฟนเอมเขารู้สึกว่ามันแห้งไปนะคะ เรื่องรสชาติก็ใช้ได้นะ เพียงแต่ว่าไม่ถึงขนาดพิเศษเท่านั้นเอง ที่อร่อยถูกใจก็คือส้มตำนะคะ เอมสั่งอย่างเดียวคือไม่หวานที่เหลือก็คือให้เขาตำตามปกติเลย แล้วออกมาอร่อยถูกใจมากค่ะ เส้นเขาจะมีความกรอบๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นส้มตำที่ใส่ปูปลาร้านะคะ มาดูส้มตำไทยกันบ้าง อันนี้เป็นส้มตำไทยไข่เค็มนะคะ มันหวานมากทุกคน อันเนี้ยคือสั่งแค่ส้มตำไทยไข่เค็มไม่เผ็ดจบแค่นั้นเลย แล้วก็ให้เขาตำเอง มันออกมาหวานจริงๆ ถ้าใครที่ไม่ชอบกินหวานเหมือนกัน อาจจะต้องเน้นๆว่าไม่เอาหวานนะคะ ลาบหมูนะคะ อันนี้สั่งแบบเผ็ดน้อยมานะคะ ก็รสชาติอร่อยมาตรฐานค่ะ แกงเห็ดรวมนะ อันนี้ดีทุกคน คือวัตถุดิบทุกอย่างนะ ดีมาก รู้สึกว่าสดนะคะ มีความกรอบ แล้วก็อร่อยอะ รสชาติไม่ได้เข้มข้นมาก แต่ว่าโดยรวมก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ สั่งขนมจีน สั่งข้าวเหนียวมาด้วยนะคะ ข้าวเหนียวตอนมานี่รู้สึกว่าน่ารักนะคะ ไม่เคยเห็นที่ไหนที่ห่อข้าวเหนียวมาแบบนี้เลยนะคะ พอเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีใยใบตองติดอยู่นิดหน่อย ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า ก็เลยอ่ะหยิบออกซะหน่อยนึงนะคะ พอเปิดแล้วนะทุกคนต้องกินให้หมดเร็วๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นแข็งหรือไม่ก็ตักออกมาเป็น เป็นปริมาณนึงแล้วก็ห่อกลับเข้าไปนะคะ ให้ดูเมนูและราคานะคะ อาหารเขามีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ลองดูราคาแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเออน่าไปลองหรือเปล่านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ